ก้อยตับหวาน ตับหมู <laughs> มันตับงัวนี่บ่จ้ะ บ่ต้องสุกค่ะบ่ต้องผ่าน บ่ต้องผ่านสุก สวัสดีค่ะสาวเดือนจ้ามาพบมาพ้อกันคือเก่ากับพี่น้องจ้าหลังเลิกงานเหมือนเดิมวันนี้เลิกงานมา ทุ่มครึ่งเลิกมาดึกหน่อย สาวเดือนได้หยัง สาวเดือนได้ ลาบ ตับหวานมาจ้ะตับหมู ที่มันตับงัวเขากินดิบแต่ ปอบค่ะ <laughs> นี่พี่น้องตับหมู ตอนใหญ่ๆเลย 2-3 ขีดนี่แหละจำได้ ข่อยเอาใส่ตู้ไว้ต่อจ้ะตับ แบบ เปรี้ยวๆจักหน่อยเนาะลาบตับ เปรี้ยวๆจักหน่อย เปรี้ยวๆรสจัดจ้าน ทำบ่คาวเนาะ มาพี่น้องค่ำละมันสิมืดก่อน จวดคือเก่าค่ะอย่าสร้างแมวเป่ากินก่อนข้าวเพิ่นว่ามันจั่งบ่เป็นสร้างพี่น้อง มาจากหัวแห้งบ่ได้มันกล้อง แต่ดังทวน แกมไง มาแล้ว มีข้าวเหนียวด้วย ข้าวเหนียวอุ่น อุ้ยบ่ออก ข้าวเหนียวร้อนๆนั่นแม่พี่น้อง แซ่บก่อน เอาคือฮอดอ่ะ ก้อยตับหวาน แซ่บ แซ่บตลอด แกงเขือ ผักคือเก่าชะพู ผักกระแยงต้นหอมผักบุ้ง แค่นี้ แกงดังเนาะ ทำมา อยู่บ้านเฮาเนาะ ทำมาไว้หลุดตัวบ่ มันก็ใบชะพูเนาะ รับก็ มื้อเขาก็อยู่งานเขาสิเป็นแนวแซ่บๆวันเดียว นั่งมุมนี่งามเนาะ โอ้ เจ็บขา ได้หลายจ้ะ เฮ็ดยามหิว <laughs> ถั่วดำ กะเนา มาละ ข้าวอุ่นมันแข็งนะ แซ่บ มาจ้ะ ยอด มื้อเช้าฝนตกห้ามผักข่อย บ่ได้หดหรอก มาจ้ะ ก้อยตับหวาน ตับหมู <laughs> แม่นตับงัวนี่บ่จ้ะ บ่ต้องสุกค่ะ บ่ต้องผ่าน บ่ต้องผ่านสุก ใบชะพลูงาม ก็ปวดขาเนาะ ก้อยหลายๆ เนาะ ก้อยลาบก็ว่าไปเนาะ ก็พื้นที่เขาเอิ้นบ่คือกันเนาะ ค่ำแล้วพี่น้อง ตอนนี้ครับ เมื่อยพี่น้อง กินไปก็สิหลับ ว่างานหลายค่ะ มันมีแต่แบบ เด็กน้อยฝึกงานแหม บ่เคยเฮ็ดงานโรงแรมแหม ข้อยต้องสอน ต้องสอนต้องบอก น่าจะของเก่งอะ เขาก็ ทำเรียนรู้เนาะปรึกษาเนาะเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ เมื่อยบัดคือจั่งเจ้าของเฮ็ดเองเนาะ เต็มรถมา ไปเลย ค่ำนี่มานอนอยู่ บ่เฮ็ดเมนูหยังน้อ แต่ว่าข้อยมีหน่อไม้ในตู้อยู่ข้อยสิแกงหน่อไม้ มีเวลาไปเก็บเห็ดเด้อค่ะเด้อเมื่อย มีออกอยู่ พี่คนไทยอ่ะ เพิ่นมีบ้านพักอยู่แถวนั้นเนาะเพิ่นอยู่ลียง เพิ่นมาเที่ยว ไปเบิ่งป่าเห็ดเห็ดออกแล้ว มันออกแล้วจ้ะ แล้วว่า ดอกน้อยอยู่ แซ่บ มาจ้ะ มะแข้งสดๆ กับบักเขือเนี่ย ไปแล้ว สดเป็นบางอย่างเสียจ้ะ กลางวันน่ะ อยากหลับอยากนอนเนาะ <laughs> ตอนนี้แล้วล่ะ หลายๆเนาะ <laughs> ยามหิว หอมแบบ แซ่บบ่ปากบ่เว้า เอาไปจ้ะ คำละ เอาละพี่น้องจ๋า สาวเดือนขออนุญาตกินให้อิ่มเนาะ ถ้าบ่อิ่ม ถ้าบ่เบิดนี่ก็สิเอาไปไว้ใส่ตู้ไว้ ยามข้อยเลิกงานมา แบบว่าเมื่อยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนะ ผักก็ไปเก็บไว้นะจ๊ะ ข้อยบ่ได้ถิ่มผักข้อยเด้อ แพงหายากค่ะ เอาล่ะพี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางสาวเดือนไกลบ้าน สาวเดือนคำตาสวด สาวเดือนชาแนล ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจด้วยจ้ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ